ข้อ 49 จากแบบรูปและความสัมพันธ์ต่อไปนี้ 7 13 19 25 31 แล้วก็ไปเรื่อยๆ ถูกไหม เขาถามว่าจงหาจำนวนที่ 80 ข้อ 1 478 ข้อ 2 479 ข้อ 3 480 ข้อ 4 481 อ่ะ ทีนี้เราอยากรู้ว่าเฮ้ยความสัมพันธ์นี้มันคืออะไรไหนลองเอามาดูซิมันห่างกันเท่าไหร่เอ่ยความสัมพันธ์นี้มันคืออนุกรมถูกปะเราก็ต้องไล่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 ไปเรื่อยๆอ่ะ7ไปหา13ห่างกันอยู่6ถูกไหม6แล้วก็ห่างกันอยู่6ห่างกันอยู่6ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ตัวแรกตัวที่7เนี่ยคำว่า7เนี่ยมันคืออะไรเอ่ย การที่จะบวกให้ไปเรื่อยๆก็แสดงว่าเฮ้ยไหนลองเอา1มาคูณ6ดูซิ1คูณ6ได้6ทำไงให้เป็น7ดีลองบวก1ดูดีกว่าอ้าว7จริงๆด้วยลองเอา13มาทำดูซิ13มันคืออะไรนะ13ก็คือเอา2เพราะเป็นตัวที่2ป่ะคูณ6ก็เป็น12แล้วก็บวก1เฮ้ย13จริงๆด้วยพอทำอย่างนี้ปรากฏว่าเป็นจริงในทุกจำนวนเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการตัวที่80อันนี้คือจำนวนตัวถูกป่ะตัวที่80ของเราตรงนี้ก็ต้องใส่ว่า80คูณ6แล้วก็บวก1ชั้น80คูณ6 8 5 48 6 48ก็ได้เป็น480บวก1ก็คือ481ข้อนี้เลยตอบข้อ4สรุปนะโจทย์ข้อนี้คือการหารูปแบบความสัมพันธ์มันก็คือการหาอนุกรมรูปแบบหนึ่งอะแหละมันคิดได้หลายแบบเลยคือน้องจะเอา6 6 6บวก6ไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่80ก็ได้อะแต่ถ้าน้องคิดได้แบบอย่างนี้ก็คือคิดได้ว่า7มันคือตัวที่1ซึ่งถ้าคูณ6แล้วบวก1เฮ้ยมันได้คำตอบจริงๆด้วยอะเราก็จะคิดได้คำตอบว่าตัวที่80เราจะคิดได้ง่ายขึ้นถูกไหมก็คือเอา80มาแทนค่าได้เลยซึ่งพอ80คูณ6แล้วบวก1ก็จะได้481ตรงกับช้อยข้อ4ค่ะ